สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่รุธด้วยนะคะ
สวัสดีครั บ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่รุธค่ะซื้อรถกับทางพี่พิมพ์เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อครับก็ประทับใจครับคุณพิมพ์ก็ให้ข้อมูลเป็นอย่างดีครบถ้วนแล้วก็ เลยตัดสินใจมาซื้อรถที่นี่ครับ
เจอกันหรือว่าพูดคุยกันช่องทางไหนเข้ามาคะพี่
อ๋อก็ถือว่าเป็นดวงครับเจอกันที่งานมอเตอร์โชว์ครับผมก็เจอเดินเข้าไปดูรถแล้วก็เจอคุณพิมพ์แล้วก็แล้วก็ได้ contact แล้วคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
มันมีหลายสิบบูธเลยนะพี่ทำไมถึงถึงเลือกเดินไปที่บูธฟอร์ด
ก็ ก็ตอนแรกสนใจรถฟอร์ดอยู่แล้วครับแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็จะไปหาข้อมูลสอบถามแล้วคุณพิมพ์อยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยก็เลยได้คุยกันครับผมแล้วก็คุณพิมพ์เองก็ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องครับผม
ดวงสมพงษ์มากเลยค่ะ
ครับผมครับ
เลยมาเป็นคันนี้เลย
ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้คันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ดูจากสมรรถนะตามที่หาข้อมูลมาแล้วก็ก็ก็ประทับใจครับข้อมูลก็ก็ดีรถสมรรถนะสูงครับผมใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นแรปเตอร์อะ
ก็อยากจะออกก็คันนี้อยู่แล้วด้วยสมรรถนะแล้วก็รูปทรงอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็เลยชอบครับ ครับผม
ชอบชอบด้วยความที่เป็นเป็นเขา
ใช่ใช่ครับใช่ถูกต้อง
งั้นก็ต้องถามย้ำว่าทำไมต้องเป็นฟอร์ด
ก็ก็นั่นแหละครับก็เป็นคำตอบเดิมก็คือก็คือไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะรถแล้วก็บวกกับทั้งทางโชว์รูมแล้วก็ทางเซลล์เองก็คือประทับใจทุกอย่างเลยครับใช่ครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไง
อ๋อ perfect ครับเลยให้ให้ห้าคะแนนเต็มครับผม
เมื่อกี้บรรยากาศส่งมอบรถส่งมอบให้แบบนั้นมีพี่ๆน้องๆมารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ประทับใจครับประทับใจก็ประทับใจอย่างที่เอ่อพี่ๆน้องๆได้บอกครับว่าทุกคนคือครอบครัวก็ตามนั้นแหละครับ
อืมให้สโลแกนมาพร้อมด้วยเลย
ครับผมใช่ครับ
อยากให้พี่รุธค่ะ เป็นตัวแทนครอบครัวนิดนึงฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางพี่พิมพ์นิดนึงค่ะ
ครับผมครับก็สำหรับเอ่อคนที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถ Ford หรือหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับก็แนะนำครับเอ่อ Ford อาร์ เอ็ม เอ พระรามห้าครับโดยเฉพาะคุณพิมพ์ครับให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนครับผม
อันนี้ก็ขอบคุณพี่รุธอีกครั้งนะคะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชนะคะที่ไว้วางใจนะคะ
ขอบคุณครับ
ออกรถกับทางทีมเนาะขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองขับขี่ปลอดภัยตลอดการเดินทางนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคัะ
ขอบคุณมากคร บ
สวัสดีค่ะ